ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Zontes ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ 150X รถสกูตเตอร์ เครื่องยนต์ 150 ซีซี ที่กำลังสร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลายในประเทศจีน หลังจากที่ผมได้รายงานข่าวเรื่องราวของเจ้า 150X ว่าจะมีการเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทยในช่วงกลางปีพ.ศ. 2569 นี้ ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจสอบถามกันเข้ามาครับว่า Zontes จะเปิดตัวรุ่น 150X หรือ 175X กันแน่ หลายคนสนใจสอบถามถึงเฟรม หรือโครงสร้างตัวถังที่ทำจากอลูมิเนียมอลลอย มันมีข้อดีอย่างไร วันนี้จะมาอธิบายเพิ่มเติมครับ เพราะหลังจากที่ผมได้มีโอกาสเดินทางไปที่งาน ICMA Show 2025 ก็ได้สอบถามข้อมูลทางเทคนิคกับเจ้าหน้าที่ของบูธยืนยันครับว่า เฟรมอลูมิเนียมหรือโครงสร้างตัวถังแบบใหม่ สามารถรองรับเครื่องยนต์ได้ตั้งแต่ 125 ซีซีขึ้นไป จนถึง 200 ซีซีแบบสบายๆ โดย Zontes ได้เปิดตัวรุ่น 125X ในตลาดยุโรป ส่วนเมืองไทยของเราจะเริ่มเปิดตัวรุ่นแรกก็คือ 150X ซึ่งทางผู้บริหารของ Zontes ในประเทศไทยก็ยืนยันครับว่า 150X จะเป็นรุ่นแรกในคลาสนี้ที่จะเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ส่วนรุ่น 175X ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีน แต่มีการเตรียมความพร้อมในการพัฒนารุ่นต่อๆไป เพราะว่ากำลังการผลิตในขณะนี้ลำพังเฉพาะรุ่น 150X ก็ยังไม่เพียงพอต่อการจำหน่ายในประเทศจีนกำหนดการเปิดตัวในเมืองไทยจึงต้องมีการปรับแผนเลื่อนแผนออกไปจนถึงกลางปีนี้ครับสำหรับโครงสร้างตัวถังหรือเฟรมแบบอลูมิเนียมอลลอยที่ทุกท่านกำลังชมภาพอยู่ในขณะนี้ มันคือเฟรมของเจ้า 150X นั่นเองครับ สังเกตดูก็จะเห็นว่าเฟรมอลูมิเนียมชิ้นนี้แยกเป็นซีกซ้ายซีกขวา 2 ชิ้น ประกบยึดติดกันด้วยน็อตที่คอรถจะมีน็อตยึดทั้งหมด 5 ตัว ส่วนซับเฟรมด้านท้ายจะมีน็อตยึด 2 ตัวด้วยกันครับ มันให้ความแข็งแกร่ง ทนต่อแรงกระแทก แข็งแรง น้ำหนักเบา ซึ่งเป็นเป้าหมายในการพัฒนาของ Zontes 150X ในครั้งนี้ โดย Zontes สามารถไล่เบาเฟรมให้มีน้ำหนักเพียงแค่ 8.5 กิโลกรัมเท่านั้น ย้ำนะครับว่าทั้งเฟรมน้ำหนักเพียงแค่ 8.5 กิโลกรัม น้ำหนักตัวรถเปล่า เบาเพียงแค่ 99 กิโลกรัม ถ้าเติมน้ำมันเชื้อเพลิง 11 ลิตร น้ำหนักรวมจะอยู่ที่ 108 กิโลกรัม เบากว่าทุกรุ่นในคลาส 150 หรือ 160 ซีซี มากมาย บวกกับพลังเครื่องยนต์ ที่มีแรงม้าสูง 17.9 แรงม้าที่ 8,700 รอบต่อนาที แรงบิด 15.5 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาที ส่งผลให้อัตราเร่งทำได้ดีกว่ารถในคลาสเดียวกันอย่างมาก 0 ถึง 100 ในเวลาเพียง 12.45 วินาที top speed ที่ทำได้บนหน้าไมล์ 131 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บอกเลยครับว่ามันจัดจ้าน เร็วแรงแซงขาดทุกรุ่นในขณะนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า การเปิดตัวของ 150X จะเกิดขึ้นในช่วงกลางปีนี้ครับ จะเป็นเดือนพฤษภาคม มิถุนายน หรือกรกฎาคม ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ